อันนี้น้องอ้วนว่าน่าจะเป็นแผนที่ของ สบายดีทุกคน วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวอ้วน Channel หรือว่าสาวลาวเนาะมื้อนี้น้องอ้วนสิพามาย่างเล่นเอเชียทีคเพราะว่า หลังจากเขาคลายล็อกดาวน์น้องอ้วนไปพามาย่างเบิ่งว่ามีหยังเขาสิปรับปรุงไปกว่าเดิมบ่เพราะว่าน้องอ้วนก็น่าจะมาครั้งแรกหรือครั้งสองประมาณนี้แหละถ้าน้องอ้วนจำได้แล้วมื้อนี้น้องอ้วนสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆของเอเชียทีคว่าสิมีหยังแตกตื่นแตกหูแตกตาเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว พาไปเบิ้งพร้อมกันเลยกับสาวอ้วนไปแล้วตามน้องอ้วนมาเลย คนตอนนี้สาวอ้วนพามาย่างเอเชียทีคแล้วสาวอ้วนสิพาย่างไปเบิ้งทางโกดัง3ว่ามันจะเป็นจังไดแน่เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็เป็นข้างหน้าโกดัง3แต่ว่าเขายังบ่ได้จัดของขายอย่างเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งคลายล็อกดาวน์มา เดี๋ยวบันไดสวย เดี๋ยวขอถ่ายรูปจักหน่อยนึง เดี๋ยวอ้วนสิพาย่างไปข้างหน้าอีก แต่ว่าเมื่อนี้น้องอ้วนสิพาย่างเบิ่งรอบๆของเอเชียทีคน้องอ้วนซึ่งเคยมาแล้วน้องอ้วนบอกได้เลยว่าโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันไปข้างใน ตามน้องอ้วนมาเลย อันนี้เลยคือหออย่าง เป็นหอนาฬิกาเป็นอย่าง โซน โคตรงามเลยอ่ะ แต่สาวอ้วนอย่างหัวมันคืออย่าง มันเป็นหอนาฬิกาหรือว่ามันเป็นอย่างวะ น้องอ้วนก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอย่าง เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า โอ้โหทุกคน โอ้รูปภาพติดตรงนี้ สวยงามดีแต่ว่าน้องอ้วนก็คือน้องอ้วนอธิบายบ่ถูกเนาะ เดี๋ยวน้องอ้วนสิพาย่างไปต่อ ไปทางใดดีวะนี่ เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า พอดีได้ออกไปทางริมแม่น้ำ อันนี้น้องอ้วนว่าน่าจะเป็นแผนที่ของเอเชียทีคแต่ว่าเดี๋ยวน้องอ้วนสิหาเบิ่งว่าตอนนี้น้องอ้วนอยู่จุดใดของเอเชียทีคเนาะ อ๋อน้องอ้วนเราอยู่จุดหนึ่งหอนาฬิกา หอนาฬิกา น้องอ้วนอาจสิอยู่เบื้องนี้ แต่ว่าน้องอ้วนบ่ถึง เกิดมันเตี้ยเกินไป เดี๋ยวไปต่อกันดีกว่า
พูด
ตอนนี้เดี๋ยวน้องอ้วนสิพาย่างเข้าไปซอย 3 นี่ทะลุออกไปทางริมแม่น้ำ ทุกคนมา พาไปเบิ่งพร้อมกัน ใหญ่มาก หรูหราอลังการอีหลี สาวอ้วนว่ะ แล้วเขาหาว่าบ้านนอกบ่เคยเข้าเมือง ทุกคน ทุกคน นี่ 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 น้องอ้วนเห็นนี่ เดี๋ยว อันนี้น่าจะภาษากลางน่าจะเรียกว่าเป็นแจกันหรือว่าอีหยัง แต่ว่าบ้านน้องอ้วนสิเอิ้นว่าเป็นโถหรือเป็นกาเด้อ อุ้ย เป็นภาพที่งามอีหลี ทุกคน โคตรงามเลยอ่ะ โอ้ ทุกคน โคตรสวย โคตรงามเลยอ่ะ แบบฝีมือสุดยอด ตอนนี้น้องอ้วนขอนั่งพักตรงนี้ แต่ว่าทุกคน อุ้ย ตรงนี้สวย รูปภาพตรงนี้งาม แต่ว่าน้องอ้วนสิไปไสต่อนะ น้องอ้วนเห็นว่าแม่มันงามๆ น้องอ้วนก็บ่อยากย่างไปไสเลยนี่ อ๋อ ทุกคน น้องอ้วนเห็นนี่แหละ อันนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วเรือ อ๋อ ทุกคน ถ้าให้น้องอ้วนเดา น้องอ้วนว่าข้างหน้าน่าจะเป็นริมแม่น้ำ น่าจะมีเรือนำ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามันมีเรืออีหลีบ่ มันมีท่าเรือหม่องนี้บ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยไป ตามน้องอ้วนมา ทุกคน สวย งามอีหลี โอ้ เหมือนสาวอ้วนอยู่ประเทศนอกเลยตอนนี้ <laughs> เพราะสาวอ้วนมาครั้งแรก แล้วก็ย่างเข้ามาเหมือนตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าของอยู่ต่างประเทศจั่งใดจั่งซั่นล่ะ แต่ว่าโคตรงามเลยทุกคน เดี๋ยวน้องอ้วนจะพาไปทางนี้ต่อ เอ้ย ทุกคน น้องอ้วนเห็นนี่ ข้างหน้า น่าจะเป็นหุ่นปั้นด้วย โอ้ ทุกคน สาวอ้วนงง ต้นไม้มันเข้าไปอยู่ในนี้ ทุกคน มันเข้าไปอยู่ในที่นี่ โอ้โห เดี๋ยวไปดู ทุกคน ถ้าเป็นอ้วนก็น่าจะ ถ้าเป็นอ้วนก็จะประมาณนี้ สวยค่ะ ไปกันต่อดีกว่า โอ้ ทุกคน คืองามแท้ว่ะ สาวอ้วนรู้สึกว่า มันเหมือนอยู่ต่างประเทศอีหลี เห็นบันไดบ่ โคตรงามเลยว่ะ ทุกคน น้องอ้วนว่าน่าจะเป็นอิหยัง เป็นกัปตันเรือหรือเปล่า <laughs> ที่ว่าเป็นคนขับเรือบ้านเฮาอะแหม ถ้าให้สาวอ้วนเดา น่าสิแม่นว่ะ ขอแอบแหน่จักหน่อย อุ้ย ทุกคน น้องอ้วนเห็นอีกแล้ว อยู่นี่ อันนี้น่าจะเป็นกัปตันเรือ ไอ้นั่นน่าจะกำลังส่องกล้องอยู่หรือเปล่า ทุกคน ตอนแรกน้องอ้วนคิดว่าหุ่นนี่ยืนส่องกล้อง แต่ว่าน้องอ้วนมาเบิ่งใกล้ๆ บ่แม่นทุกคน มาเบิ่งใกล้ๆ พร้อมกัน ตอนแรกน้องอ้วนเข้าใจว่ายืนส่องกล้อง แต่ว่าบ่แม่น แต่ว่าภาษากลางเขาเอิ้นอีหยัง สาวอ้วนบ่ฮู้เด้อ ถ้าภาษาบ้านอ้วนนี่ก็ <laughs> สิเอิ้นว่าแตบ่ หรือว่าเหมือนไอ้โทรโข่งที่อัน <laughs> พ่อใหญ่บ้านประกาศเลย <laughs> แต่ว่าสาวอ้วนบ่ฮู้อีหลีอันนี้ แต่ก็ โห สุดยอดเลยเนาะ ทุกคน น้องอ้วนเห็นอีก หม่องนี้ น่าจะเป็นวาดรูปแน่นอน หรือว่า อันนี้คือ น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน เห็นบ่ ทุกคนเห็นบ่ น้องอ้วนว่าประมาณนี้ น้องอ้วนอาจจะขี้ดื้อไปแหน่หน่อยนึง โอ้โห ทุกคน คือใหญ่แท้ ชิงช้าสวรรค์บ่ คนหยัง น่าจะใช่ อยู่บ้านเฮาคือบ่มีวะ อยู่นี่ โอ้โห ทุกคน สาวอ้วนคิดว่า ถ้าสาวอ้วนมีเงินหรือว่ามีโอกาส สาวอ้วนอยากมานั่งไอ้เนี่ย นี่แหละที่สาวอ้วนใฝ่ฝันไว้ ว่าอยากมานั่งอีหลี โอ้โห ทุกคน อยู่บ้านอ้วนคือบ่มีแบบนี้ คน เฮ้ย มีเสียงแล้ว โอ้ย เข้าไปได้มัน โอ้โห ทุกคน ทุกคน ว่าภาพสวยดี งามดี ทุกคน อันนี้ก็ ถ้าให้น้องอ้วนเดาน่าจะเป็นชั้นวางแก้วบ่ วางถ้วยบ่ คาสิโน โอ้ ทุกคน น้องอ้วนเห็นนี่ ถ้าสิให้เดา บ้านเฮาสิเอิ้นว่า บ้านฮ้าง บ้านผีหลอก แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นว่า บ้านผีสิงบ่ ทุกคนมาเบิ่งใกล้ๆ ดีกว่า โอ้ คน บ่หัน บ่น่ะ คือหยังวะ น่าจะเป็นบ้านผีสิงแน่นอน คน ออกจากบ้านผีสิง น้องอ้วนสิพาย่างไปริมแม่น้ำต่อ เฮาไปเบิ่งกัน โอ้ ทุกคน น้องอ้วนเห็นนี่ บ้านน้องอ้วนเอิ้นว่าม้าหมุน แต่ว่านี่เขาเอิ้นภาษากลางเอิ้นว่าหยังก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าน้องอ้วนอยากย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆ นำกันนะ บ้านน้องอ้วนมีแค่ชั้นเดียว แต่ว่าบ่ได้เป็นแบบนี้ สิเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่านี่สอง อยู่ข้างหลังอุปกรณ์นี้คืออะไรวะ เออ นั่นแหละ <laughs> โอ้ ทุกคน แต่เกิดมา น้องอ้วนบ่เคยนั่งแบบนี้ เคยนั่งแต่อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้บ่เคยนั่งเลย ทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ต่อ มาริมแม่น้ำเร็วๆ ต่อไป โคตรงามเลยทุกคน อ้วนเห็นตึกสูง ฝั่งนู้น โคตรสูงเลย โอ้ ทางนู้นก็สวยเด้อทุกคน มันก็งามคือกัน ทุกคน บ้านน้องอ้วนบ่มีเลยต้นไม้แบบ โอ้ทุกคน น้องอ้วนเห็นเรือ เขาเอิ้นว่าเรืออิหยัง บ้านน้องอ้วนมีแต่เรือน้อยๆเรือนี่บ้านน้องอ้วนบ่รู้เขาเอิ้นว่าเรืออิหยังวะ แล้ว เห็นนี่น้ำมันแบกกระสอบเขา ดอกไม้อิหยังคืองามอีหลีวะ โอ้ยได้มาปลูกอยู่เฮือนคือสิดีวะ งามอีหลี โอ้ถ้าน้องอ้วนงามคือดอกไม้นี่ก็คือสิดีเลยเนี่ยโอ้ยน้องอ้วนยังงามแบบนี้ ทุกคน น้องอ้วนเคยแบกกระสอบข้าวแบบนี้นำตอนอยู่บ้าน แบบนี้ น้องอ้วนก็เคยคือกัน น้องอ้วนเคยแบกแบบนี้คือกัน อยู่บ้านน้องอ้วนก็เคยแบบนี้ คน หนักบ่ กำเป็นมัดเป็นมัด คน อย่างวัน คือหัวเผือกเนี่ย ถ้าอ้วนเดาว่าเป็นเผือกอันนี้น่าจะเป็นผัก
ถามด้วยว่าขายอะไรคะ
ขายอะไรคะขายไหมคะ อันนี้เผือก20 บาทไหมคะ อันนี้บ้านอ้วนจะเอิ้นว่า ค้อนใหม่
ชี้เรือด้วย
คนอันนี้คืออย่างเหรอ โอ้ยทุกคนมีแบบนี้นะ มีรูปตรงนี้ อ๋อ ทุกคนน้องอ้วนนึกออกแล้วอันนี้ บ้านอ้วนสิเอิ้นว่าคุไปตักน้ำขึ้นมาจากสาง <laughs> ถ้าน้องอ้วนเดาอันนี้แม่แน่นอน อันนี้คือรากอีหยังคะ จะซอยดึงบ่ค่ะ <laughs> น่าจะเป็นขอนไม้ รากขอนไม้อยู่ ตามเป็นมันๆเลย ทุกคน อันนี้ ดอกนี่ภาษากลางเอิ้นว่า คุณนายตื่นสาย แต่บ้านน้องอ้วนเอิ้นว่า ดอก อิหยังวะ คุณนายตื่นสายคือกันบ่ หรือว่า น่าสิแม่น <laughs> เว้าแบบงงๆ จักเอิ้นดอกอิหยัง อันนี้คืออิหยัง ทุกคน ถ้าน้องอ้วนเดาก็ น้องอ้วนก็เดาบ่ออกคือกันว่าคืออิหยัง ทุกคน ค่ะ อันนี้น้องอ้วนว่าหม่องนั้นสิเป็นแผนที่ ทุกคน นี่น้องอ้วนว่าน่าจะเป็นประวัติก่อนที่จะมาเป็นเอเชียทีคหม่องนี้
มึงมีแต่เมื่อยหมด มึงไปเฮ็ดงานอะไรก็เมื่อยหมดอะ
ทุกคน น้องอ้วนเห็นแล้ว ยืนอยู่สามท่าน <laughs> แต่อ้วนว่าน่ากำลัง คือสิกำลังชมวิวอยู่ ขอโทษนะคะ ชมวิวอยู่หรือว่าทำอะไรคะ น่าจะประมาณว่าเบิ่งสะพานแน่นอน ส่วนเดา อ๋อ ท่านอาจกำลังยืนแบบว่าดูวิวไปข้างหน้า แล้วก็สิมีตึกสูงๆ ตอนที่สาวอ้วนชี้ให้เบิ่ง สาวอ้วนว่าท่านน่าจะกำลังมองไปฝั่งโน้น
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย
ทุกคน น้องอ้วนว่าอันนี้คือหยัง ทุกคน เบิ่ง โคตรอย่างงามเลยอ่ะ แต่บอกได้เลยว่างาม ทุกคน น้องอ้วนว่าตอนนี้เฮาจะอยู่ย่านกลาง หรือว่าจุดกลางของเอเชียทีคเลยเนี่ย เพราะว่าน้องอ้วนเห็นเขียนไว้บ่หั้น แต่บอกเลยนะทุกคน น้องอ้วนบอกได้เลย โคตรงามเลยนี่แหละ ทุกคน สำหรับมื้อนี้น้องอ้วนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็คลิปใดที่น้องอ้วนเฮ็ดออกไปมันยังบ่ดี Fc ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องอ้วนได้ว่าน้องอ้วนปรับปรุงหม่องใด แล้วน้องอ้วนก็สิสามารถเอามาปรับปรุงช่องของน้องอ้วน ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายน้องอ้วนก็อยากฝากเพื่อนๆทุกคน หรือว่า Fc ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องสาวอ้วน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้น้องอ้วนก็ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย